สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะป้าเปียก ก็ อยากจะมาเว้าถึงความงามของน้องธิดาลาวนะคะ คลิปนี้ป้าเปียกอยากจะเว้าถึงชุด ตะออนซ่อนชุดเพิ่น นะคะออนซ่อนชุดงามที่เอ่อจากทาง เอ่อแม่จอย ยู เอส เอ เพิ่นว่าที่ได้ ฝากมาให้ที่ได้ตัดแล้วก็ฝากมาให้อุ้ยงามแฮงหลายพี่น้องป้าเปียกเบิ่งแล้วอุ้ยป้าเปียกก็อั่นขนลุกไวอยู่เด้ <laughs> เห็นชุดงามเพิ่นไหมค่ะ ชุดหลายชุดสีแดง มีทั้งชุดยาว มีทั้งชุดสั้น มีทั้งรองเท้า มีทั้งเครื่องประดับที่เข้ากันกับชุดแต่ละชุดนะคะ โอ้โห มันจะมันก็จะอลังการแล้วก็สวยงามขึ้นหลายแฮงนำชุดนำพี่น้อง นอกจากเพลงที่เพราะไพเราะแล้วก็เสียงมีพลังของน้องเสียงดีของน้องมากๆแล้ว มันก็จะชุดนี่แหละค่ะที่จะเฮ็ดให้เสียงเพลง แล้วก็การแสดงทุกสิ่งอย่างมันเป็นตาเบิ่งหลายขึ้นพี่น้อง มันจะสวยงามเป็นตาเบิ่งหลายแฮงขึ้น มันขึ้นนำชุดคือเพิ่นเว้าเคยได้ยินบ่คะคำที่เพิ่นบอกว่ามันขึ้นนำชุดอีหลีเด้ขึ้นนำหน้าตา ขึ้นนำการแต่งหน้าแต่งผม แล้วก็ใส่ชุดสวยนะคะ ใส่ชุดสวยเข้ากับเพลง เข้ากับเหตุการณ์เข้ากับการแสดง ป้าเปียกเห็น เอ่ออาจารย์ภูศิวิไลแล้วโพสต์ขึ้นนะคะ โพสต์ขึ้นตอนแรกที่เห็นนี่จึ้ง อาจจะบอกว่าอึ้งจึ้งเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าโอ้โห มันคืองามแท้พี่น้อง งามอีหยังขนาดนี้นะคะเอ่อป้าเปียกกะจินตนาการไปว่าถ้าน้องธิดาลาวสวมใส่ชุดเหล่านั้นเข้าไป อุ้ยมันสิอลังการขึ้นขนาดส่ำใดเพลงกะม่วนเพลงกะเพราะ เสียงคนร้องกะม่วน เอ่อมิวสิกวิดีโอถ่ายออกมาเนาะก็จะม่วนสวยงามอัดเสียงกะอัดม่วน เอ่อการแต่งเสียงแต่งหยังกะม่วน มีแต่ม่วนมีแต่ไพเราะไปเบิดเลย แล้วก็ที่ป้าเปียกมาเว้าในคลิปนี้ก็คือออนซอนชุดพี่น้อง เออเนาะแต่ถ้าน้องใส่ชุดธรรมดาก็เป็นธิดาลาว ลิงน้อยน่ารักอีหลาน้อย ไปขุดกะปูนะคะ เห็นไปขุดกะปูมามาป่นสู่ตาสู่ยายกินโอ้โฮน่ารักมากเลยเนาะเพิ่นก็ไป แล้วก็เป็นป้าเปียกก็เห็นเพิ่นอยู่ในชุดแบบที่ว่าเป็นนักข่าวน้อยเนาะสัมภาษณ์ผู้นั้นสัมภาษณ์ผู้นี้สัมภาษณ์พ่อแม่เดินทางไปนำทางสัมภาษณ์อ่าพ่อภูแม่ผึ้งเพิ่นเพิ่นก็ให้อั่นจับมือกันเด้พี่น้อง โอ้โฮนี่ก็คือ บทบาทหนึ่งที่น่ารักของน้อง คือหมายความว่าน้องบ่ว่าสิเดินทางไป อ่าไสก็ช่างบ่ว่าสิเฮ็ดกิจกรรมอิหยังบ่ว่าสิเพิ่นถ่ายอิหยังออกมาในชีวิตประจำวัน ต้องบอกว่าเป็นตาเบิ่งเบิดพี่น้องเนาะสำหรับน้องธิดาลาวนี่ เป็นตาเบิ่งเบิดอีหลี แล้วป้าเปียกรอเบิ่ง ป้าเปียกก็จะรอเบิ่งรอชมน้องใส่ชุดสวยจากคุณจอย ยู เอส เอ ที่ว่ามีทั้งสีอันป้าเปียกเฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่นเนาะที่ว่าไปเอารูปมาขึ้นในเบิ่งชุดนั้นชุดนี้แต่ว่าป้าเปียกก็อยากเว้าถึงเอาอันพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายก็จะเห็นแล้วล่ะเนาะทุกท่านคงจะเห็นแล้วล่ะล่ะเพราะว่าอาจารย์ผู้แล้วโพสต์ลงเนาะอาจารย์ผู้ศิวิไลแล้วก็โพสต์ชุดงาม <coughs> ขออภัยค่ะบ่แม่นตั้งแต่ชุดเอ่อจากคุณจอย ยู เอส เอ นะคะชุดจากอันเฮิรนโฮมนะคะจากกาฬสินธุ์แม่นบ่คะร้านเฮิรนโฮมที่ว่าตัดชุดผู้ไทยชุดอิหยังต่างๆหลากหลายชุดเข้ามานะคะที่น้องธิดาลาวได้รับชุดจากผู้ใหญ่ใจดีก็ว่าได้นะคะจากผู้ใหญ่ใจดีจากที่ต่างๆนะคะมื้อนี้นี่ความจริงแล้วน้องได้รับสิ่งดีๆหลายสิ่งหลายอย่างจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะจากพี่น้องเฮาจากแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี แต่ว่ามื้อนี้ป้าเปียกอยากจะมาพูดถึงโฟกัสถึงชุดพี่น้องชุดออนซ่อนหลายบ่ว่าน้องสิลองชุดใดก็สร้างลองเข้าไปแต่ว่าชุดเอ่อที่ว่าคุณจอยส่งมาจาก ยู เอส เอ ที่ว่าสีแดงสีชมพูสีน้ำเงินสีอะไรเนี่ยป้าเปียกก็ยังบ่ทันได้เห็นน้องลองชุดเหล่านี้หรอกนะคะแต่ว่าเห็นเห็นลองชุดผู้ไทยอยู่ร้านกาฬสินธุ์น่ะเขาวงที่ว่าร้านเอ่อขายผ้าเอ่อพื้นบ้านนะคะเฮิรนโฮมนะคะก็สวยงามน้องใส่ชุดใดเข้าไปรู้สึกว่ามันมันจั่งใดล่ะมันเฮ็ดให้เกิดอึ้งได้นะคะมีมันเหมือนมีสง่าราศีมันสง่างามมากเลยนะคะใส่ชุดไทยก็เหมือนเป็นแม่หญิงไทยเลยนะแม่หญิงงามในวรรณคดีเลยแหละอ้าวนั่นล่ะป้าเปียกรู้สึกปานนั้นเด้เบิ่งไปบางเทื่อก็ขนลุกไปอ้าวเด็กน้อยผู้นี้นอกจากป้าเปียกเคยเว้าว่าน้องมหัศจรรย์น้องเป็นคนมหัศจรรย์น้องเป็นเด็กอัจฉริยะและน้องก็มีความเป็นธรรมชาติน่ารักอะไรต่างๆแล้วน้องยังมีความน่าทึ่งมากๆด้วยนะคะน่าทึ่งน่าอึ้งเห็นน้องในในชุดต่างๆแล้วนี่โดยเฉพาะชุดเป็นการเป็นงานเว้าง่ายๆเนาะโดยเฉพาะชุดเป็นการเป็นงานชุดที่เพิ่นจะใส่แสดงมิวสิกชุดที่เพิ่นจะใส่ในการไอ้ร้องเพลงในการโชว์เทิงเวทีเทิงสถานที่ต่างๆของเพิ่นล่ะค่ะชุดที่เป็นการเป็นงานอ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนแฮงนะคะสำหรับยายเปียกอยากเห็นอยากเห็นตัวเป็นๆป้าเปียกเห็นเอ่อมีมีน้องเวลาไปไปวัดแห่งหนึ่งเนาะก็จะมีเด็กน้อยมาหลายโอ้ขนาดเด็กน้อยคนไทยเห็นน้องธิดาลาวก็รู้จักเบิดเดี๋ยวนี้เพิ่นโด่งดังคักเติบหนึ่งแล้วเด้ค่ะเดี๋ยวนี้ผู้ใดอั่นสิบ่รู้จักน้องธิดาลาวรู้สึกว่าก็จะ จะบ่ค่อยมีหรอกค่ะตอนนี้นะเวลานี้เนาะ ส่วนมากป้าเปียกว่าเพิ่นก็จะรู้จักน้องธิดาลาวไป ทั่วเบิดแล้วล่ะโดยเฉพาะประเทศไทยเฮาเนี่ยเพราะว่า ออกทีวีหลายช่องแม่นบ่คะที่ผ่านมาที่น้องไปออกเอ่อรายการซุปเปอร์เทนคนก็เห็นทั่วประเทศแล้วตอนน้องเอ่อ ร้องเพลงจากใจคนลาวนะคะจากใจคนลาวที่อาจารย์ผู้ได้แต่งให้แบบด่วนๆแบบเข้ากับเหตุการณ์ทันเหตุการณ์นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีมิวสิกวิดีโอเพลงนั้นที่ โอ้โห เอ่อแสดงแบบกันแบบใช้เวลาง่ายๆแล้วตัวแสดงนักแสดงก็ ทีมงานครอบครัวนี่มันน่าทึ่งอีหลีนะคะที่อาจารย์ภูศรีวิไลรังสรรค์ผลงานออกมาเพื่อใส่สู่สายตาพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงจะได้เอ่ออรรถรสในการชมนะคะบ่ว่าจะเป็นเพลงละครหนังที่เพิ่นกำลังกำลังเฮ็ดอยู่แต่ว่าป้าเปียกก็มาออนซอน ชุดนี่แหละค่ะตอนนี้มาเว้าถึงชุดเพิ่นเป็นตาออนซอนแฮงคักหลายพี่น้อง เอ่อเนาะแต่ว่าแล้วป้าเปียกก็เชื่อว่า จะมีชุด เอ่อสวยงามจากที่ต่างๆจากพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ใจดีผู้เพิ่นมีเอ่อ มีกำลังนะคะพอที่จะให้น้องได้นะคะเพิ่นก็คงจะส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับยายเปียกกระท่อมชมจันทร์ channel ลุงออนออนซ่อนเสียงพิณนี่ก็ได้ตั้งแต่ชมได้ตั้งแต่เฝ้าชมเฝ้าเชียร์เฝ้าให้กำลังใจน้องแล้วก็ทีมงานบ้านฮักศรีวิไลทุกคนนะคะทีมงานบ้านศรีวิไลค่าย ภูศรีวิไลนะคะของอาจารย์ผู้แม่ผึ่งนะคะเพิ่นที่พาลูกๆเพิ่นรังสรรค์ผลงานที่ดีที่มีคุณภาพออกมาให้พวกเฮาชื่นชมกัน เอ่อน้องน้องน้องปรารถนากับน้องน้องไอซ์ก็สวยนะคะป้าเปียกเห็นเพิ่นใส่ชุดต่างๆแล้วก็สวยแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ขอมาออนซ่อนชุดงามของน้องธิดาลาวที่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีอ่าโดยเฉพาะเอ่อจาก ยู เอส เอ นี่แหละที่เพิ่นโพสต์ขึ้นบ่ทันได้เห็นน้องใส่แต่ว่างามแฮงหลายบ่ทันเห็นน้องใส่แต่ว่ายายจินตนาการไป เอ่อ ล่วงหน้าแล้วว่าพอธิดาลาวอยู่ในชุดเหล่านี้โอ้มันจะสวยงามขนาดไหนนะคะก็สำหรับคลิปนี้ยายเปียกก็มาฝากไว้มาเว้าถึงบอกว่าออนซ่อนชุดของน้องธิดาลาวนะคะมีแต่ชุดงามๆพี่น้อง อ่ามีอิหยังยายเปียกก็ไปเห็นหลายสิ่งหลายอย่างแต่ยายก็บ่ค่อยได้อ่ามีเวลามานั่งเว้าแต่แต่ยายจะพยายามหาทางหาเวลามานั่งเว้าเพราะว่ายายออนซ่อนยายชื่นชมน้องธิดาลาวนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้เป็น แรงใจของ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะไปเบิ่งแล้วก็ออนซ่อนนำกันได้จ้าสวัสดีค่ะ